ความคืบหน้าหลังจากที่พระเทพวัชรสิทธิเมธี เจ้าอาวาสวัดท่าหลวง และเจ้าคณะจังหวัดพิจิตรมีภาพหลุดออกมาล่าสุดในสื่อสังคมออนไลน์ ที่ท่านสวมเสื้อยืด แล้วก็มีข้อความแสดงความสัมพันธ์ที่ไม่เหมาะสมนั้น ปรากฏว่าเช้าวันนี้ค่ะ ที่พระอุโบสถวัดท่าหลวง พระอารามหลวง ยังคงมีการสวดมนต์เช้า โดยพระสงฆ์และชาวบ้านตามปกติอยู่ แต่ไม่มีวี่แววของพระเทพวัชรสิทธิเมธีค่ะ มีเพียงเก้าอี้ประจำตำแหน่งที่จัดเอาวางไว้เหมือนเช่นปกติทุกวัน ผู้สื่อข่าวก็พยายามที่จะสอบถามพระที่มาร่วมสวดนะคะ ก็ไม่มีใครให้คำตอบได้ค่ะ แต่ก็ให้ข้อมูลว่าเมื่อคืนยังเห็นเจ้าคณะจังหวัดพิจิตรเดินอยู่ภายในกุฏิอยู่เลยค่ะ แต่ช่วงเช้าไม่ทราบแล้วว่าท่านอยู่หรือไม่ ผู้สื่อข่าวก็ได้ไปตรวจสอบบริเวณกุฏิแล้วก็ลานจอดรถ ก็ไม่พบไม่พบรถที่เจ้าคณะจังหวัดใช้จอดอยู่ ส่วนที่วิทยาลัยสงฆ์พิจิตรในตำบลบ้านบุ่งอำเภอเมืองพิจิตรก็ไม่พบเจ้าคณะจังหวัดพิจิตรค่ะ ขณะที่รถยนต์ที่ใช้ประจำก็คือรถเบนซ์สองประตูสีดำ รถเก๋งยี่ห้อฟอร์ด แล้วก็รถยี่ห้อวอลโว่ก็หายไปทั้งหมด ทางผู้สื่อข่าวก็ได้สอบถามทางโทรศัพท์กับนางสาวธนียาในพินิจผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรที่เดินทางไปราชการที่กรุงเทพค่ะ โดยทางผู้ราชการจังหวัดพิจิตรก็ได้ระบุว่าได้รับรายงานว่าขณะนี้พระเทพวัชรสิทธิเมธีได้ลาออกจากเจ้าวาดวัดท่าหลวง และเจ้าคณะจังหวัดพิจิตรแล้ว โดยจะนำหนังสือส่งผ่านทางพระผู้ใหญ่กว่า พระเทพวัชรสิทธิเมธีค่ะ ผู้สื่อข่าวก็ได้ข้อมูลล่าสุดจากลูกศิษย์วัดท่าหลวงคนหนึ่งก็บอกว่า ขณะนี้พระเทพวัชรสิทธิเมธีกำลังเดินทางไปลาสิกขาที่วัดแห่งหนึ่ง แต่ไม่ทราบว่าวัดใดค่ะ ส่วนที่จังหวัดพิษณุโลกค่ะ พระราชรัตนสุธีเจ้าคณะจังหวัดพิษณุโลกก็ยังคงหายตัวไปค่ะ หลังจากที่มีข่าวว่าเกี่ยวข้องกับสีกา โดยเมื่อวานนี้คณะสงฆ์จังหวัดพิษณุโลกก็ร่วมประกอบพิธี กิจกรรมในวันเข้าพรรษาที่ศาลาชินราชธำรงวิสิทธิ์วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร หรือว่าวัดใหญ่อำเภอเมืองพิษณุโลก ช่วงบ่ายวันนี้ ก็มีพระสงฆ์ชั้นผู้ใหญ่ทั้งรองเจ้าคณะจังหวัด เจ้าคณะอำเภอ รวมถึงเจ้าวาดวัดต่างๆ ร่วมพิธีจำนวนมาก ก็ยกเว้นพระราชรัตนสุธีเจ้าคณะจังหวัดพิษณุโลกค่ะ ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดพิษณุโลกเปิดเผยว่าสำนักงานพระพุทธศาสนาและวัดพระศรีรัตนมหาธาตุหรือวัดใหญ่ก็พยายามจะติดต่อพระราชรัตนสุธีผ่านทางโทรศัพท์ แล้วก็ติดต่อตามหาสถานที่ต่างๆ แต่จนถึงวันนี้ก็ยังคงไม่สามารถติดต่อได้ แล้วก็ยังไม่มีข้อมูลชัดเจนที่สามารถยืนยันได้ว่า พระราชรัตนสุธีลาสิกขาไปแล้วหรือไม่ ขณะที่พระครูปริยัติสุวรรณโพเลขานุการเจ้าคณะจังหวัดพิษณุโลกก็บอกว่า พบเจ้าคณะจังหวัดพิษณุโลกครั้งล่าสุดก็เมื่อวันที่สี่กรกฎาคมที่ผ่านมา จากนั้นก็ไม่ได้พบเจอกันอีกเลยค่ะ ทางด้านของรองผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติก็ได้มีการโพสต์เฟซบุ๊กนะคะว่า พระเทพวัชรสิทธิเมธีอดีตเจ้าวาดวัดท่าหลวง และอดีตเจ้าคณะจังหวัดพิจิตรได้ลาสิกขาแล้วที่วัดตากฟ้าพระอารามหลวงจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ